เฮ้ยเสียงเด็กที่ไหนมันร้องเนี่ยหรือว่าพี่เติ้ลจะลืมลูกไว้อีกแล้วโอ้โห หาดูอันนี้ก่อนนะเจ้าจูเนียร์เดี๋ยวลุงจะไปหานมมาให้นะแต่เขาไม่อยู่บ้านนี่วันเนี้ย ทำยังไงดีเฮ้ยนั่นมันหมาแม่ลูกอ่อนนี่เอานมหมาแม่ลูกอ่อนก่อนแล้วกัน
นานี้
อืม โอ้ยช่วงนี้น้ำมันแพงจะไปเที่ยวนอกบ้านแต่ละทีก็ต้องใช้จักรยานโอ้ยเหนื่อยไม่ไหวเลยเฮ้ยเสียงเด็กที่ไหนมันร้องเนี่ยหรือว่าพี่เติ้ลจะลืมลูกไว้อีกแล้วโอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โหปล่อยให้เด็กร้องอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นลมตายห่า โอ้โอ้เจ้าจูเนียร์ โอ้ พ่อเติ้ลทิ้งเจ้าอีกแล้วใช่ไหม ไปไหนเนี่ยพ่อเติ้ลอ่ะ เอาไงดี วันนั้นก็เอาดอกไม้สีเหลืองให้กินน้ำลายฟูมปากไปทีละมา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 ไอ้หนูน้อยเป็นไร หาอะไรให้ดูก่อนแล้วกัน นี่แล้วกันนะเอาเจ้าจูเนียร์ หาดูอันนี้ก่อนนะเจ้าจูเนียร์เดี๋ยวลุงจะไปหานมมาให้นะแป๊บเดียว นมแถวนี้ก็ไม่มีด้วย จะไปหานมที่ไหนดีนะแต่เขาบอกว่าแถวนี้มีแม่ลูกอ่อนอยู่นี่แต่เขาไม่อยู่บ้านนี่วันเนี้ย ทำยังไงดีเฮ้ยนั่นมันหมาแม่ลูกอ่อนนี่เอานมหมาแม่ลูกอ่อนก่อนแล้วกัน
นานี้
โอ้กัดมือหมาก็ตัวน้อยนมก็ได้แค่นี้เองน่าจะพอประทังชีวิตก่อนเพื่อนเติ้ลจะกลับมาอ่ะรีบไปดีกว่า มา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 จ้าจูเนียร์อย่าร้องอย่าร้องนี่นี่ลุงเอานมมาให้แล้วนี่นี่อย่าร้องนะ อ่ะมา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  โอ้โหหิวแล้วสิอืมสงสัยจะหิวมากกินซะหมดเลยกินแล้วก็หลับปุ๋ยเลยโอ้ลูกก็ออกจะน่ารักขนาดนี้ทิ้งได้ลงได้ไงเนี่ยนอนก่อนนะเดี๋ยวลุงไปธุระก่อนเดี๋ยวกลับมานะ
A few moments later.
เฮ้ยจูเนียร์เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจูเนียร์เป็นไรเนี่ยเจ้าจูเนียร์ เฮ้ย ทำไมเจ้าจูเนียร์หอนเหมือนหมาเลยเนี่ยเฮ้ยหรือว่าหมาตัวที่เราเอานมมามันเป็นหมาบ้าเฮ้ยมันไม่อยู่แล้ว ใครกลัวเฮ้ย เฮ้ย